ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหารือร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ และที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 1 ปี 2566 นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ และที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 1 ปี 2566 โดยมีพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ เข้าร่วมที่ห้องชบาโรงแรมกรุงศรีริเวอร์ โดยการประชุมครั้งนี้เพื่อติดตามการทำงานของคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ รวมถึงการแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ครบวาระในเดือนมีนาคมนี้ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า ได้เสนอแนะแนวทางให้กับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มาเข้าร่วม ให้พิจารณาถึงหน้าที่การงานว่าสามารถดำเนินการกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรตำรวจ รวมถึงฝากทางคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ให้ผลักดันในด้านของกิจกรรมด้านสวัสดิการ และการส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วย สำหรับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ จะตั้งขึ้นจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 มาตรา 76 ที่มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนมีบทบาทและภารกิจในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐ ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบติดตามการบริหารงานของตำรวจในทุกระดับ ตลอดจนให้ข้อเสนอแนะในการกำหนดนโยบายการพัฒนาและบริหารงานของรัฐบาล เพื่อปรับปรุงกิจการตำรวจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการกระจายอำนาจและเปิดโอกาสให้สังคมได้ร่วม กันมีส่วนร่วมนะครับในการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ รวมถึงให้ข้อเสนอแนะอีกด้วยครับ